สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาตัดหญ้าตอนเย็นๆ นะคะ กลับไปก็จะไปไลฟ์สดนะคะ มาตัดหญ้าให้กับช้างทั้งสองเชือกนะคะ พบกับแม่เจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ พังแม่เจ้าคุณ พังแม่มะลินะคะ ก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ มาช่วยเติมคะแนนเลี้ยงแม่เจ้าคุณกับแม่มะลิได้ทานนะคะ แล้วก็ได้ค่าน้ำมันตัดหญ้านะคะ เป็นหญ้าสวยๆ อ่อนๆ นะคะ แม่พ่อจ๋า ตัดไปให้กับช้างทั้งสองเชือกนะคะ ช้างชราทั้งสองเชือกได้ทานนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆ เลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะ หนุนนำให้คุณแม่ใจดีใจบุญ คุณพ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แม่พ่อจ๋า สุขภาพกายแข็งแรง คุณพระคุ้มครองนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ก็ขอสาธุสาธุนะคะ ที่ทุกท่านเมตตาช่องเล็กๆ พวกเราตายายนะคะ ช้างทั้งสองเชือกได้ทานผลไม้ ได้ทานต้นหญ้า ได้ทานต้นสับปะรดนะคะ ก็เป็นคะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆ เลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆ นะคะ ฝากแม่เจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ฝากช้างชราสองเชือกด้วยนะคะ เมตตาช่องเล็กๆ พวกเราตายาย ช้างทั้งสองเชือกนะคะ ให้ได้ทานผลไม้หวานๆ ก่อนนอนด้วยนะคะ เป็นพระคุณมากๆ เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แม่พ่อจ๋า ช่องเล็กๆ พวกเราตายาย ช้างทั้งสองเชือกนะคะ หาทุนพอได้ค่าน้ำมันตัดหญ้าซื้อต้นสับปะรดนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ตอนนี้ก็เย็นๆ นะคะ พาตามาตัดหญ้าไปให้กับคุณยายทั้งสองเชือกได้ทานตอนเย็นๆ นะคะ หญ้าสวยๆ งามๆ นะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ เลยนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ มีโชคมีลาภก้อนโตๆ นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ มาหนึ่งซาเล้งกับตานะคะ มาด้วยกันนะคะ ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ ก็ฝากคุณพ่อใจดีใจบุญทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ ช่องเล็กๆ พวกเราตายายด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณจ้า